บาบิโลนสเตชันนะครับผม
ส่วนผู้แสดง
ปราบโลนครับปราบโลน
ในวงนี้เดี๋ยวน้องจะแนะนำเองนะคะเพลงที่ใช้ในการประกวดค่ะพี่อีท
จะแนะนำเองนะครับเพลงช้าครับเพลงดาวครับผมเพลงเร็วครับ ปรัชญา8บิต ปรัชญา
อรชยา8บิตค่ะพี่
8บิต
ค่ะและเพลงพระราชนิพนธ์ซึ่งเป็นเพลงบังคับนะคะเพลงแสงเดือนค่ะ
ครับ ครับ แต่พร้อมแล้วนะครับเชิญพบกับซอยบ่ได้ณบัดนี้ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพวกเราขออนุญาตนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คอะไรนะ check sound หรือ check sound นะอ๋อเช็คอะไรนะ sound check สักครู่แล้วกันนะฮะ แค่นี้แหละครับชาวเสียงของเรานะฮะเตรียมมาแค่นี้ครับไม่ได้คิดมาเยอะนะฮะ คุณจะเสียเวลาเนาะ สำหรับเพลงแรกนะครับก็ขออัญเชิญเพลงพระราชนิพนธ์นะฮะเพลงแสงเดือนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วกันนะฮะเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ ดู แสงฟองงามตา แสงจันทรา ส่องเพื่อฟ้าฟ้า ไกล ยา แสงฟองรำไพ ยอมดวงใจ